สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีอัลติสสีดำสวยๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถอัลติสนะคะ มือสองไว้ใช้งานนะ บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะ นุชพาเจ้าตัวดำนี้มาให้รับชมกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะมาเป็นสภาพเดิมจากโรงงานสวยๆ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานสีดำสวยๆนะคะ ในส่วนของคันนี้ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนรับประกันนะคะอ่ะถ้าใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ แวะมาดูรถได้เลย ถ้าใครสนใจหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดมาได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์นี่ได้เต็มเลยนะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ บอกได้เลยว่าออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ บอกได้เลยว่าผ่อนสูงสุดยาว แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะรีบกันเข้ามาเลยสีดำสวยๆแบบนี้มาพร้อมทะเบียนสวยๆด้วยนะคะ ห้ามพลาดกับโปรโมชั่นเด็ดๆทางเพชรยนต์เราเลยขับฟรี เก้าสิบ วันเราก็มีให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะรีบเลยนะ จะหมดเขตแล้วนะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ มีระยะเวลา หนึ่ง เดือนเท่านั้น ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ต้องมาที่เพชรยนต์เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลย มาดูสเปครอบคันนะคะ ว่าบอดี้เดิมๆจากโรงงานไหม ว่าน่าใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะคะ มาที่ด้านหน้ากันเลยสำหรับตัวนี้ได้เป็นโฉมของ Minor Change แล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะ กระจังหน้าเนี่ยไม่มีร่องรอยการถลอกเลยนะคะ สวยๆนะ มีร่องรอยการเก็บสีมาให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะ บอกได้เลยว่าคันนี้รับเข้ามานะคะ สภาพร่องรอยสกินหงสกินอาจจะมีบ้าง แต่ณตอนนี้นะคะ เราเก็บงานให้แล้วนะ พร้อมใช้งานเลยสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะมากันต่อสำหรับไฟหน้าตัวรถเลยมาพร้อมไฟนะคะ multi-reflector นะคะโคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมเลย ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะกันชนด้านหน้านะคะ เก็บงานให้แล้วนะ อาจจะมีสกิดหงสกิดหิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีชนแน่นอน เราเก็บงานทำสีมาให้แล้วรอบคันนะคะสำหรับคันนี้ บอกได้เลยว่าการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอาจจะมีเก็บสีเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถนะคะ ย้ำเลยว่าอาจจะมีเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าที่ไหนไม่มีเก็บสีถือว่าโกหกแล้วเนาะแต่ของเรานะบอกได้เลยว่าไม่มีในส่วนของชนหนักจมน้ำมาแน่นอนการันตีโครงสร้างเป็นรถนะประมูลจากหน่วยงานด้วยนะคะรับรองประกันได้เลยนะอ่ะเรามากันที่แม็กบ้างสำหรับตัวนี้แม็กนะคะมาได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะสวยๆสภาพแม็กเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยขับดีมากนะร่องรอยแม็กไม่มีเลยนะคะไม่มีร่องรอยการถลงถลอกหรือว่า ขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นสภาพยังสวยงามนะคะสำหรับตัวนี้แม็กเดิมเลยสวยๆนะคะมาพร้อมดิสเบรกทั้งสี่ล้อด้วยนะอ่ะเดี๋ยวนุชให้ดูซีรีส์ยางนะสำหรับซีรีส์ยางตัวนี้นะได้เป็นขอบนะคะเดี๋ยวนุชให้ดูนะสองศูนย์ห้า อาร์ ห้าห้า เอ้ยทับห้าห้า อาร์ สิบหก แม็กขอบสิบหกสวยๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยปียี่สิบสองนี่นะคะดอกยางนะสภาพดอกยางไม่มีร่องรอยการแตกรอยงาเลยนะสภาพยังวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะนี่นะคะในส่วนของซุ้มล้อนะคะนี่สภาพเดิมเช่นเดียวกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะต่างๆยังอยู่ครบให้เห็นแบบนี้นะ อ่ะสำหรับรถปีนี้นะคะวิ่งใช้งานมาแล้วเนาะอาจจะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะคะในส่วนของตัวแม็กแต่ว่าคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นแม็กเดิมไม่มีร่องรอยเลยนะนี่นะคะสภาพแม็กสภาพเดิมเลยสวยๆนะคะมากันต่อเลยนะสำหรับกระจกด้านหน้าตัวรถนะคะกระจกเนี่ยก็ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะกระจกเดิมเลยนะคะโตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยแบบนี้ให้ด้วยนะสำหรับตัวโฉม Minor Change นะคะเขามาครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นของกระจกนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้ให้นะคะมือเปิดเป็นสีดำมาพร้อมสีโครเมียมตัดขอบเพื่อความดูสปอร์ตนะคะกระจกนะคะเป็นกระจกเดิมทั้งสี่บานมาพร้อมสัญญาณการขโมยจากโรงงานด้วยนะคะมาพร้อมฟิล์มดำแบบนี้จาก เจ้าของเดิมติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะริ้วรอยเรียบเรียบแบบนี้นะคะสภาพเดิมเลยนะในสภาพของริ้วรอยนะ ยังเหมือนเดิมนะคะไม่มีร่องรอยแน่นอนนะคะนุชซูมให้ดูนี่สภาพรถสวยมากนะคะสำหรับตัว Toyota Corolla Altis นะคะตัวนี้ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสน นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะตอนนี้เพชรยนต์ของเราขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะพร้อมนะโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะอ่ะถ้าใครสนใจรีบมาดูรถกันต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะประตูนะได้เป็นสีดำตัดสีเบจแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่มีร่องรอยเช่นเดียวกันนะคะ บอกได้เลย ไม่มีร่องรอยขีดขูดทะลงถลอกไม่มีสภาพเดิมนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆเนี่ยให้เห็นกันนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวโครงสร้างนะน็อตทุกตัวนะคะ สภาพไม่มีร่องรอยการแกะไขนะไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าขยับน็อตเลย สภาพยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะคอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอยนะสวยเดิมด้วยนะคะจากโรงงานเลย มาพร้อมสีเบจด้านหน้าทับเพื่อความดูสปอร์ต ภายในตัวรถตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะได้มาเป็นเบาะหนังสีเบจเดิมจากโรงงานนะคะตัวเบาะไม่มีร่องรอยการขีดขาดหรือว่าถลงถลอกไม่มีนะคะในส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บในส่วนของเอ่อตัวเบาะให้เล็กน้อยๆนะคะนี่เลยสภาพสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะภายในตัวรถกว้างขวางมากสำหรับตัวนี้บอดี้ด้านหน้าตัวรถเดิมจากโรงงานเลยนะเดี๋ยวให้มาดูแผ่นเพจกันอ่านี่นะคะแผ่นเพจเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้ก็มีให้เห็นนะคะบอกได้เลยว่ารถของเราเนี่ยการันตีในเรื่องของโครงสร้างแน่นอน เดิมแท้แน่นอนนะคะไม่เดิมไม่แท้นะคะโครงสร้างเดิมๆรถสวยต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อดีกว่านะคะสำหรับด้านหลังกันบ้าง ประตูหลังเช่นเดียวกันค่ะสภาพเดิมเลยนะไม่มีริ้วรอยร่องรอยนะคะ สภาพสวยๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างน็อตทุกตัวสภาพยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยการแกะไขค่ะ สภาพยังอยู่ครบรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตให้เห็นกันชัดๆเลยนะมาในส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ยด้านหลังเขากว้างขวางมากนะสำหรับรถตัวอันติสนะคะ บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากนะนั่งแบบสบายๆเลยนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังนะคะสีเบจเช่นเดียวกัน เบาะสภาพเบาะคือยังใหม่เอี่ยมด้วยนะและที่สำคัญเลยคันนี้ได้มาที่ที่ชาร์จแบตด้านหลังแบบนี้ให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าซื้อคันนี้ไปนะคะ ครบคันเลยนะคะพร้อมใช้งานนะคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถที่ถึกและทนมากๆ ขายดีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวนี้เราเปิดตัวอยู่แค่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะสำหรับตัวนี้ถือว่าสภาพยังน่าใช้งานอยู่นะคะการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับด้านหลังค่ะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานมาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างด้วยนะในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยจะมีสีโครเมียมนะคะตัดขีดกลางแบบนี้เพื่อความดูสปอร์ตหรูหรายิ่งขึ้นสำหรับตัวโฉม minor change ของเขานะดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะและคันนี้ได้เป็นสีดำด้วยโอ้โหดูดุดันและเท่มากเลยใครที่เป็นสาวกนะ Toyota Corolla Altis นะไม่ควรพลาดกับคันนี้ ไมล์น้อยนะคะถือว่าไมล์วิ่งใช้งานพอแบบไม่ไม่เยอะเกินไปนะคะก็ถือว่า โอเคเลยนะสำหรับตัวใหม่แล้วก็สภาพรถสวยเดิมแท้นะผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดยอดคันนี้ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะถ้าสนใจรีบมาดูรถจับจองกันมาไว้ โปรโมชั่นเดือนนี้มีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะถ้าใครสนใจก็รีบมาดูรถได้เลย เสรีไทย หกแปด แยกหนึ่งนั่นเองอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับด้านข้างเอ่อตัวประตูด้านขวามือกันบ้างนะตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซลเดิมๆนะคะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ นี่อ่า โครงสร้างน็อตทุกตัวสภาพเดิมรอยเม็ดองเม็ดอาร์สภาพเดิมแบบนี้นะนุชมีให้เห็นกันชัดๆโดยว่าของเราไม่มีรับรถย้อมแมวมาแน่นอน การันตีได้นะคะ สำหรับตัว V เอ่อ Toyota Altis เราเนี่ยนะคะเข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะด้วยนะคะนี่ภายในตัวรถบอดี้เดิมๆสวยๆนะคะโครงสร้าง น็อตทุกตัวสภาพเดิม นะแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนุชจะพามาดูด้านหน้าตัวรถกัน นี่นะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็น push start ด้วยกุญแจแบบนี้ให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้มาเป็นกุญแจมีกุญแจสำรองให้อีกนะอ่ะ พวงมาลัย multifunction ค่ะนี่สภาพนะสภาพสวยไม่มีร่องรอยการถลอกเลยนะไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงาน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเอ้ยห้าสิบเจ็ดกิโลไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลยนะคะแล้วก็มาในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงตัวนี้นะคะได้เป็นของเดิมจากโรงงานนะเป็นแบบปุ่มกดนะเป็นแบบปุ่มกดที่มีหน้าจอกว้างขวางแบบนี้นะคะใช้งานสะดวกสบายเลยสามารถกดใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะคะเต็มเต็มมือเต็มนิ้วดีนะคะแล้วก็จะมีสายเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตตรงนี้ได้ด้วยนะ ในส่วนของที่เปิดปิดแอร์นะปรับได้สี่ระดับนี่นะคะแอร์เย็นฉ่ำมากสำหรับคันนี้เกียร์สภาพเดิมสวยๆนะคะนี่ ใครที่ซื้อรถจากพี่ยนต์เราไปเนี่ยต้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะได้เป็นรถสภาพสวยเดิมจากโรงงานเลยการใช้งานเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่ารถทุกคันนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมาทุกคันมากๆนะคะแทบจะไม่มีริ้วรอยให้เห็นเลยนะคะว่ารถสภาพเป็นไงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่าเนาะ อ่า เราดูรายละเอียดรอบคันแล้วภายในตัวรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็ตัวห้องเครื่องเดี๋ยวต่อมาเราไปดูในส่วนของตัวเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อดีกว่านะคะ อ่ะ นี่นะคะในส่วนของด้านหลังนะที่เก็บสัมภาระคันนี้ถือว่านะคะกว้างขวางเลยนะคะกว้างขวางเลยเก็บกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบเก็บข้าวของได้จุกๆกันไปนะคะและในส่วนของโครงสร้างเนาะโครงสร้างเนี่ยสภาพเดิมนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ครบหมดเลยนะคะใช้นิ้วจิกตรงนี้เป็นรอยนะคะก็ถือว่าอันเดิมเลยนะไม่มีการเปลี่ยนชนหนักมาแน่นอนนะคะและในส่วนของตัวนี้จะมีในของยางอะไหล่ ด้านล่างนะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะ เรามีให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เรามีให้เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างไม่ให้เห็นกันชัดๆเลยว่าเป็นเดิมแท้จากโรงงาน ไม่มีชนหนักติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมจากโรงงานสวยๆอ่ะเราไปดูกันต่อสำหรับด้านหน้าของห้องเครื่องกันดีกว่าสำหรับ Toyota Corolla Altis สีดำคันนี้นะบอกได้เลยว่าสวยมากถ้าใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะ คันนี้นะคะอยากแนะนำมากๆเลย ผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ยาวสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์พร้อมโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ จะเเริ่มที่วันนี้เลยนะ มีแค่ระยะเวลาเดือนเดียวนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ถ้าใครสนใจนะคะ รีบมาดูรถหรือว่ารีบมาจับจองกันมาไว้ได้ จัดไฟแนนซ์นะคะ อนุมัติภายในวันได้เลยนะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดคันนี้ได้เต็มออกฟรีดาวน์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะ เครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ สี่สูบนะ บอกได้เลยว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ยคือไม่มีร่องรอยน้ำมันหรือว่าคราบฝุ่นอะไรทั้งสิ้นนะคะ สภาพยังดีมากนะคะ จากโรงงานเลย รอยเม็ดแต้มสีนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยว่าสภาพเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะ ตัวน็อตยึดทุกตัวสภาพยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าขยับเลยนะคะ สภาพเดิมๆ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ ให้เห็นกันชัดๆว่ายังอยู่ให้เห็นนะ ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวเนี่ยสภาพเดิมหมดเลย คานหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีชนหนักมาแน่นอน รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะน็อตทุกอย่างยังอยู่สภาพเดิมหมดเลยเช่นเดียวกันนะคะ การันตีในส่วนของโครงสร้างเนาะและฝานะคะตัวนี้อ่ะมาดูกันบ้างนะคะ ด้านบน สภาพรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตรอยเม็ดกลมๆนะคะ ตัวนี้ให้เห็นกันเลยเดิมนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะรอยกลมๆเม็ดองเม็ดอาร์ตด้านบนนะคะ ยังมีให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะสำหรับใครที่สนใจคันนี้สามารถแวะมาดูได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะหรือว่าเสรีไทย เก้าสิบห้า ก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยเพื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวนุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ